ไง ค่าครองชีพหรือค่าดำรงชีวิตคืออะไร ค่าสาธารณูปโภคต่างๆนั่นแหละครับ การดำรงชีพของคนเริ่มต้นจากหนึ่ง ตื่นขึ้นมา กิน ทำงาน กิน ทำงาน กิน แล้วก็นอน ในการดำรงชีวิตของคนไทยเนี่ย ค่าใช้จ่ายต้องถูกกว่านี้ ผมเคยคุยกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่แกมาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รปภ. ของสถานที่ที่ผมพักอยู่ แกขับรถมอเตอร์ไซค์